โครงการจัดตั้งสถาบันไทยโคเซ็น หรือโครงการพัฒนา สนับสนุนการลงทุน และเพิ่มขีดความสามารถภาคอุตสาหกรรมในประเทศภูมิภาค ด้วยแนวคิดการจัดตั้งในรูปแบบโคเซ็น หลักสูตรของสถาบัน วิศวกรรมเมคคาทรอนิกส์ เป็นการบูรณาการความรู้ในหลายสาขาวิชาเข้าด้วยกัน หลักสูตรนี้แบ่งออกเป็น 3 แขนงวิชา 1. การวัดและควบคุม 2. เมคคาทรอนิกส์ 3. ออโตเมชัน วิศวกรรมคอมพิวเตอร์ เน้นในเรื่องของการออกแบบพัฒนาประยุกต์ใช้ และการแก้ปัญหาในระบบคอมพิวเตอร์ หลักสูตรเล็งเห็นความสำคัญของคณิตศาสตร์ และทฤษฎีทางด้านวิทยาการคอมพิวเตอร์ คณะในโครงการ วิศวกรรมศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์มีหน้าที่ในการดูโครงสร้าง ออกแบบโครงสร้าง พื้นที่แบบนี้จะใช้ระบบไหน เสาต้องขนาดเท่าไหร่ เป็นต้น วิศวกรรมศาสตร์เริ่มต้นในการกำหนดปัญหาที่ต้องแก้ไข วิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์มีหน้าที่ในการใช้วิธีกระบวนการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคในการสังเกต เพื่อการตั้งสมมติฐาน และเพื่อการทดลอง วิทยาศาสตร์เริ่มต้นในการตั้งคำถาม โครงการจัดตั้งสถาบัน กรรมการกระทรวงศึกษาธิการ สพฐ และสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สสวท โดยโครงการโคเซ็น มีสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สพฐ และสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สสวท เป็นผู้รับผิดชอบ สถาบัน สถาบันวิทยาการหุ่นยนต์ภาคสนาม สถาบันวิทยาการหุ่นยนต์ภาคสนาม มุ่งพัฒนาการศึกษาระดับสูงทางด้านวิชาการหุ่นยนต์ และงานวิจัยทางด้านระบบอัตโนมัติในภาคอุตสาหกรรม บัณฑิตวิทยาลัยการจัดการและนวัตกรรม เป็นมหาวิทยาลัยที่มุ่งเน้นการเรียนการสอนและการวิจัย การสอนเชิงนวัตกรรม การวิจัยที่เกี่ยวเนื่อง และการบริการวิชาการแก่สังคมที่ยั่งยืน โรงเรียนในสังกัด โรงเรียนดรุณสิกขาลัย เป็นโรงเรียนระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาในกำกับของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ดำเนินการสอนแบบสองภาษา ไทยและอังกฤษ โครงการวมว เป็นโครงการจัดตั้งห้องเรียนวิทยาศาสตร์ในโรงเรียนสำหรับผู้เรียนที่มีความสามารถพิเศษทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โดยมีมหาวิทยาลัยเป็นผู้กำกับดูแลการดำเนินการ การบริการ คุณสมบัติของผู้สมัคร คุณสมบัติของผู้สมัครมี 3 อย่าง 1. เกรด 2. กำลังศึกษาในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 หรือเทียบเท่า 3. ความประพฤติ ทุนการศึกษา เป็นทุนการศึกษาของสถาบันโคเซ็น ที่แบ่งออกเป็น 3 ทุน 1. ทุนการศึกษาสำหรับนักเรียนที่เรียนที่สถาบันไทยโคเซ็น ในชั้นปีที่ 1 ถึง 5 และทุนสนับสนุนเพื่อไปแลกเปลี่ยนที่สถาบันโคเซ็นประเทศญี่ปุ่น 1 ภาคการศึกษา 2. ทุนการศึกษาสำหรับนักเรียนที่เรียนที่สถาบันไทยโคเซ็นในระดับชั้นปีที่ 1 และชั้นปีที่ 2 และเรียนต่อในสถาบันโคเซ็นประเทศญี่ปุ่น ในชั้นปีที่ 3 4 และ 5 3. ทุนการศึกษาต่อเนื่องสำหรับเทียบเท่าปริญญาตรี และทุนสนับสนุนเพื่อไปแลกเปลี่ยนที่สถาบันโคเซ็นประเทศญี่ปุ่น ครั้งละ 1 ภาคการศึกษารวม 2 ครั้ง สถานที่สอบ สถานที่สอบมี 2 ที่หลักๆ ดังนี้ 1. มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี พื้นที่การศึกษาบางขุนเทียน กรุงเทพ และ 2. สถาบันโคเซ็น สจล. สรุปข้อมูลจากการตอบแบบสอบถามเรื่อง โครงการความร่วมมือระหว่างประเทศไทยโคเซ็น จากผู้คนในอินสตาแกรมของนางสาวกรกนก ฤกษ์ดี จำนวน 104 คน ตอนที่ 2 ข้อมูลและความคิดเห็น 1. คุณรู้จักมหาลัยโคเซ็นผ่านช่องทางใด คำตอบที่มากที่สุดคือ สื่อออนไลน์ 2. มหาลัยโคเซ็นเปิดสอนสาขาใดบ้าง คำตอบที่มากที่สุดคือ วิศวกรรมคอมพิวเตอร์ 3. คุณเคยได้ยินเกี่ยวกับมหาลัยโคเซ็นมาก่อนหรือไม่ คำตอบที่มากที่สุดคือ เคย 4. หากประเทศไทยมีสถาบันแบบโคเซ็น คุณสนใจจะสมัครเรียนหรือไม่ คำตอบที่มากที่สุดคือ สนใจ 5. คุณรู้จักภาษาญี่ปุ่นมากเพียงใด คำตอบที่มากที่สุดคือ ปานกลาง 6. คุณมีประสบการณ์เกี่ยวกับการเรียนภาษาญี่ปุ่นมากน้อยเพียงใด คำตอบที่มากที่สุดคือ น้อย 7. คุณสมบัติของผู้สมัครควรมีเรื่องใดบ้าง คำตอบที่มากที่สุดคือ มีความตั้งใจใฝ่เรียนรู้ 8. คุณคิดว่าความรู้พื้นฐานในด้านใดจำเป็นที่สุดสำหรับการเข้าเรียนโคเซ็น คำตอบที่มากที่สุดคือ ภาษาญี่ปุ่น 9. ภาษาที่เน้นใช้ในการเรียนมหาลัยโคเซ็น คำตอบที่มากที่สุดคือ ญี่ปุ่น 10. ความประพฤติในการเรียนมหาลัยโคเซ็นควรเป็นอย่างไร คำตอบที่มากที่สุดคือ ตั้งใจเรียน ตอนที่ 3 ความคิดเห็นและข้อเสนอแนะ จากการสัมภาษณ์ของนางสาวสุกิตา เล้าอรุณ นักศึกษาชั้นปีที่ 4 มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์พบว่า การเรียนรู้ที่หลากหลายสามารถนำไปต่อยอดในอนาคตได้ เช่น การเข้าทำงานในที่ต่างๆ หรือการศึกษาต่อที่สูงขึ้น